น้ำหนักเท่ากันครับ132 ปอนด์ครับ น้ำหนักที่ชกกัน ของมวยคู่นี้ครับ ก็เคยมาโชว์ฝีมือในรายการมวยไทยเจ็ดสีทางช่อง 7 ให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมมาแล้วนะครับทั้งคู่ครับ วันนี้มาสู้กันในรายการวันลุมพินีครับเดี๋ยวดูครับจะจบแบบไหนครับ
เตะพับในมาเตะพับในคืนครับเอาเตะขวาไปครับหมัดซ้ายครับแล้วก็แหม ศอกขวาครับอุ้ยสะเทือนไปเหมือนกันนะครับแล้วก็มารัวกันโอ้โหร้อนเงินครับทั้งสมิงดำแล้วก็ทางด้านของมหามงคล
โอ้โหเปิดฉากมา ซดกันเลยครับเน้นหมัดแล้วก็เสริมอาวุธอย่างอื่นครับมีแข้งซ้ายครับ มหามงคลนี่ได้ชื่อว่าเป็นมวยที่เตะซ้ายแม่นมากครับ ส่วนสมิงดำก็มีอาวุธที่ดุดันขึ้นครับโดยเฉพาะหมัดครับ ใครน็อกใครครับคู่นี้อย่ากระพริบตาครับ
แยกมาครับทำอะไรกันไม่ได้ครับ หุกซ้ายแล้วเตะขวาครับ เตะซ้ายมาครับ ขวาไปเอามีหมัด ต้องระวังนะครับจังหวะไม้คู่แบบนี้ครับ คือไอ้จังหวะแรกนี่พอเกรงรับได้ครับแต่ว่าไอ้ตามมาอันดับที่สองเนี่ยสิครับบางทีไม่ได้เกรงครับอาจจะหล่นได้
จังหวะนี้หลบทันครับ หมัดซ้ายของมหามงคล แข้งขวาครับ หมัดชุดครับ วันนี้คึกเหลือเกินครับสมิงดำมาเป็นชุดอ้าวยังไงครับมหามงคลบวกศอกครับโอ้โหรอจังหวะอยู่แล้วครับ สมิงดำนี่อย่าต่อยเพลินครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนแสนสิริ
ต่อยเพลินๆวันนี้นี่หล่นมาหลายลายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นนี่สองคนด้วยกันครับโดนนับ กลับมาชนะน็อกเอาโดนหมัดขวาครับทางด้านของสมิง มหามงคลครับ กรรมการแยกออกมา
โอ้โหดุดันจริงๆครับสมิงดำ มหามงคลต้องขอตั้งหลักก่อนครับโอ้เจอแข้งขวาเอาซ้ายคืนมา หมัดขวามาอีกแล้วครับโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดครับ ดูจังหวะนี้ครับเสียบได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกครับ
ก็พยายามจะยัดไส้ครับสมิงดำครับจังหวะมันไม่ได้ครับ เอาละครับสร้างจังหวะกันใหม่ครับเตะพับในครับแยบซ้ายฮุกซ้ายฮุกซ้ายและตามด้วยหมัดขวาตรง หมัดขวาตรงนี่หมัดเด็ดนี่ยังไม่โดนดีครับ กรรมการแยกออกมา
โอ้โหคู่แรกยกแรกก็ เดือดแล้วครับ สมิงดำเดินต่อครับยังคงคึกอย่างต่อเนื่องครับ มีหมัดแล้วก็มีแข้ง หมัดขวาครับ มหามงคลบวกซ้ายครับ ใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนครับ พยายามงัดศอก
ถือว่ามีสัญญาณเตือนแล้วเหมือนกันนะครับสมิงดำครับดูมั่นอกมั่นใจมากนะครับแต่ว่ามั่นใจได้แต่ว่าอย่าย่ามใจครับ สร้างจังหวะกันใหม่ครับ แยบซ้ายแล้วเตะขวานี่ครับ ไอ้ไม้คู่ที่ตามไปโอ้โดนขวาอีกแล้วนะครับทางด้านของมหามงคลครับยัดซ้ายมาครับสมิงดำพยายามจะงัดศอกยัดศอกขวาคืน
อยู่ครับ เอาลุยต่อจังหวะนี้เป็นจังหวะผลักล้มนะครับเอายังมีอาการเมาครับมีอาการเมาเอาถีบครับโอ้โห ระฆัง
เอาละครับยกที่2ครับ ลุ้นเชียร์กันต่อครับเตะพับในก่อนครับสมิงดำครับมหามงคลรอบวกหมัดซ้ายเหมือนกันครับตีเข่าขวาครับสมิงดำ
ก็ยัง ดุต่อเนื่องครับลุยต่อครับสมิงดำครับ ซ้ายหลุดเจอแข้งขวาครับ แล้วก็มีหมัด ดูจังหวะ ซ้ายหลุดอีกแล้วครับ วันนี้นี่เตะไม่แม่นครับ เจอหมัดของสมิงดำอีกแล้วครับ
แยกมาครับวัชรินทร์รัชนิพนธ์ครับ สมิงดำมาละครับบวกหมัดซ้ายครับ งัดศอกขวาครับสมิงดำงัดศอกขวาครับหมัดขวาขวาซ้ายขวาครับเอาเตะหลุดอีกแล้วโอ้โหทั้งหมัดทั้งแข้งในหลุดหมดครับมหามงคลครับ
โอ้โห 3-4 หลุดแล้วครับ วงในไม่มีอะไรครับแยกดีกว่าครับสู้กันต่อวงนอก คุยต่อครับพยายามจะต่อยหมัดต่อยหมัด ดูครับจังหวะของมหามงคลนี่ยังขาดขาดเกินเกินครับ วันนี้อาศอกได้ครับขออีกครับหมัดซ้ายมาครับมาแล้วครับเริ่มฮึดขึ้นมาอาจเจอหมัดของสมิงดำจำนวนอาวุธของสมิงดำนี่มาเป็นชุดครับ
ตีเข่าซ้ายครับมหามงคลแยกออกมาครับ สร้างจังหวะกันครับ หมัดขวาหลุดไปครับ ตีได้ไหม คือเป็น3ยกที่ใช้พลังเยอะมากนะครับ เนี่ยครับต้องซ้อมมาให้ดีครับเตะขวาครับสมิงดำหมัดขวาเพราะว่าออกอาวุธกันไม่หยุดแบบนี้ ตีได้ไหมตีไม่ได้ครับตีกันไม่เจ็บแล้วครับกรรมการแยกออกมาครับมหามงคลขยับเข้าไปครับ พยายามจะสร้างจังหวะแทงเข่าแต่ว่าแหมสมิงดำไปกอดเอาไว้
ขยับเดินบ้างครับมหามงคลครับแต่ว่าสมิงดำเองก็ไม่ถอยเลยครับ เอาเจอศอกครับแต่ว่าก็โอ้โหดันล้มลงไป เริ่มจะทำได้เหมือนกันครับมหามงคล
ขณะที่สมิงดำเองก็ป้อแป้ป้อแป้ลงนะครับเอาเจอศอกซ้ายครับ เอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับเร่งจนหมดหรือเปล่าครับสมิงดำครับ ช่วงเอาคืนนะครับ มหามงคลครับฮุกขวาครับ เตะขวามาครับสมิงดำครับต่อยซ้ายสับศอกซ้ายครับตีเข่าขวาครับ เร่งขึ้นมาครับสู้สยางครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะสับศอกซ้ายเจอศอกขวาคืน
เอาละเป็นคีย์ของมหามงคลมากครับ เร่งเกมขึ้นมาครับ จะเป็นประเภทเครื่องร้อนช้าหรือเปล่าครับตอนนี้ขยับเดินครับก็ถือว่าทำได้นะครับ นี่ฮะศอกครับเอาเสียบเข่าโต้ขึ้นไปครับสมิงดำ ต้องต่อเนื่องครับมหามงคล แต่ว่าสมิงดำกอดเอาไว้ครับเอาเวลาครับเอาทีบไม่โดนหมัดก็ไม่โดนครับดูฮะ กองเชียร์นี่ ลุ้นครับลุ้นให้ต่อยโดนครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ เดินต่อครับช่วงปลายยกของมหามงคลเจอแข้งขวาครับหมัดของสมิงดำแข้งซ้ายของมหามงคลหมัดนี้ไม่ค่อยชัด หมดยกที่ มหามงคลขยับเดินครับ สมิงดำ กอดเอาไว้ครับถ้ากอดแบบนี้รอกรรมการแยกครับ
เสี่ยแขกบอกว่าผลักออกผลักออกแล้วก็ออกแข้งครับแล้วต่อยหมัดเอาศอกขวาครับเตะขวาสูงแล้วตามด้วยหมัดขวาครับเจอศอกขวาของมหามงคลครับ สู้ดีมากครับวันนี้มหามงคลครับ แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าชกได้ประทับใจเอาสับศอกซ้ายครับ หมัดขวาซ้ายแล้วก็ไม่ยอมทิ้งตัวง่ายๆครับสับศอกขวาครับสมิงดำครับเตะซ้ายไปครับมหามงคล
ดูครับ ดุเดือดครับยกนี้ยังคงแลกกันแบบอุตลุดครับ ขยับเดินครับเลือดใครไม่แน่ใจครับ
มาเลือดมหามงคลครับ
เอาพยายามจะ
เอาแหม
บวกศอกครับ
เอา หมัดขวาครับสมิงดำเติมเข้าไปครับตีเข่าซ้ายครับ กรรมการแยกออกมา
ลุยต่อครับมหามงคลครับอย่าเพิ่งหยุดครับสมิงดำเองก็ไม่ถอยจังหวะนี้แม่ เสียหลักเล็กน้อยครับ กอดแบบนี้ก็ น่าจะเป็นการกอดแบบ ให้พักหายใจครับไม่มีอะไรครับ
คือแกว่งไปแกว่งมาก็จริงครับมหามงคลแต่ว่าไม่ทิ้งตัวครับเนี่ยครับสู้อย่างมีความหวังแหละครับเตะซ้ายไป ในทำอะไรได้ไหมครับตีเข่าขวาไปครับมหามงคลครับกรรมการแยก
ขยับครับขยับครับ ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ บวกหมัดบวกศอกบวกหมัดบวกศอกครับศอกของมหามงคลหมัดของสมิงดำครับเสียบเข่าศอกโอ้โหศอกนี้ของมหามงคล
โอ้ศอกซ้ายครับ ถือว่ายังไม่ใช่จังหวะความสวยของสมิงดำครับไม่ได้โดนจุดสลบครับ ก็เวียงสุดแรงครับ กอดเอาไว้ครับกอดเอาไว้ครับ กรรมการแยกออกมา โอ้เลือดนี่ เลอะหน้าไปหมดแล้วครับ หมัดไม่โดนครับ สมิงดำแทงเข่าซ้ายครับ กดแขนและตีเข่าซ้าย โอ้โหต้องชื่นชมหัวใจเลยนะครับเอาแทงเข่าซ้ายศอกซ้ายของมหามงคลครับ โอ้โหก็หวังว่าจะมี ไม่ว่าจะเป็นหมัดไม่ว่าจะเป็นศอกก็ขอผีจับยัดสักทีนึงครับ
ครับ ยังพยายามอยู่ครับ แต่ว่าสมิงดำเองก็ล็อกเอาไว้แบบนี้นี่ก็ ทำให้มหามงคลออกอาวุธไม่ถนัดแล้วครับแล้วก็เป็นการเผาเวลาไปด้วยครับ
ยืนครบ3ยกนี้ก็สุดยอดนะครับ พยายามจะกระโจนตีเข่าครับตีเข่าขวาตีเข่าซ้าย แล้วก็ล็อกเอาไว้ครับตีเข่าขวาครับยัดซ้ายครับ ยัดซ้ายไปทีหนึ่งขวาครับนวดแล้วนะครับตอนนี้สมิงดำนวดแล้วครับเข่าซ้ายครับ มหามงคลก็กอดเอาไว้ครับ โอ้ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของมหามงคลด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับซ้ายหลุดอีกแล้วครับวันนี้หลุดเยอะครับ พยายามล็อกเอาไว้ตีเข่าซ้ายครับ กระชากมากระชากมาแหม
สมิงดำ
ก็ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับมหามงคลแล้วก็ให้